โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ สอง ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่เศษ ข้อมูลโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยใช้ศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัดบางพระวรวิหาร เป็นสถานที่เรียน มีพระครูฉิ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น ต่อมาทางราชการทหารเรือได้ยกที่ดินประมาณ สิบ ไร่เศษ ให้เป็นสถานที่จัดสร้างอาคารเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลบางพระหนึ่ง ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ มีนายไสวเรืองอร่าม เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาสำนักงานการประถมศึกษา อำเภอศรีราชา เห็นชอบให้เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ จึงเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาวิชาการ ผสานเทคโนโลยีและนวัตกรรม ก้าวนำทักษะอาชีพเด่น เน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา สีประจำโรงเรียน คือ สีเขียวเหลือง และมีคำขวัญที่ว่า พร้อมระเบียบ เฉียบวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่กีฬา รักษาคุณธรรม เอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อมดีมีความปลอดภัย อัตลักษณ์ ความมีวินัย ความสุภาพ ความพอเพียง สัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นรูปอักษรออ่างสามเหลี่ยม และมีดอกบัวอยู่ตรงกลางอักษร ปัจจุบันบริหารงานโดยนางดวงเดือนวินิจฉัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา โครงสร้างการบริหารและมอบหมายงาน แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ซึ่งในการบริหารงานต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ โดยแบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น สาม ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีการบูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกระดับชั้น มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเคารพรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างความตระหนักให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าประวัติศาสตร์ และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม ค่านิยมไทย รวมถึงเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง รู้สิทธิ์ และหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ น้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบาย ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามบริบทของสถานศึกษา มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูพัฒนาความรู้ สมรรถนะด้านวิชาการ และทักษะการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนเน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุม วางแผนการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนเกิดการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในทุกๆด้าน มีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เช่น ห้องสมุดแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องลูกเสือ ห้องสถานศึกษาสีขาว ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และสถานีเห็ดอิ่มสุข ณ บางพระ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีห้องพยาบาล ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ถูกสุขอนามัย โดยมีการจัดสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ ห้องเรียน ห้องน้ำ ตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข และอาคารประกอบให้ใช้งานได้ดี มีความปลอดภัย มีการดูแลความปลอดภัย ระหว่างสถานศึกษา กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และมีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะในการป้องกัน ดูแลตนเองจากภัยทุกรูปแบบ นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุข ตามแนวทางการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา ได้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอน จนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากร ชุมชน และนักเรียนทุกคนร่วมกันพัฒนา ส่งผลทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนดังนี้ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ระดับต้นแบบ โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านที่สอง คุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Super เอ บี พี Model ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชมเชยระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงงานคุณธรรม บัวหลวงมารยาทงาม เจริญตามวิถีไทย ยิ้มใส ไหว้สวย รางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงงานคุณธรรม เส้นตรงคงวินัย รางวัลเชิดชูเกียรติเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเชิดชูเกียรติ เป็นโรงเรียนที่ได้รับผลคะแนน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ เอ เอ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับการประเมินคงสภาพปีที่หนึ่ง โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษานำร่องทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสี่ประเภทให้มีความทันสมัย ประเภทลูกเสือสำรอง จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดนี้เป็นความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ฉิ่งนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา ขอขอบคุณค่ะ